สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีจากเมืองไรเนอร์ประเทศเยอรมนีนะคะ วันนี้แอดมินก็มารีวิวร้านนวดของตัวเองนะคะ ตั้งอยู่ที่ ถนนเอ็มเซเทเนอร์สตราเซ แอดมินก็มีโอกาสได้มาตอนเย็นๆ ได้เห็นวิวนะคะ ร้านตัวเองตอนเย็นๆนะคะ ตอนนี้ที่ร้านก็ปิดอยู่ค่ะ รถก็วิ่งผ่านไปมานะคะ เมืองเล็กๆค่ะ สงบมีที่จอดรถพร้อม นะคะ ก็ได้มารีวิว ให้ทุกคนได้ดูว่ายามเย็นประเทศเยอรมนีสภาพเป็นยังไงนะคะ ท้องฟ้าสว่างสดใส ร้านก็สวยเปิดไฟน้อยๆนะคะ ร้านไม่ได้ทำงานนะคะเดี๋ยวขอแอดมินข้ามถนนหน่อยนะคะ รถก็มา ค่ะ อันนี้นะคะ ก็เข้ามาดูร้านตัวเอง ก็มาดูซิว่าจะเป็นยังไง ค่ะ อันนี้มีการทำเล็บมือเล็บเท้าด้วยนะคะ เปิดไฟสลัวสลัวนิดหน่อย เห็นไหมคะ ไฟออกมาก็จะดูสวยจากตึกข้างนอกนะคะ ค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็ นะคะ นี่ค่ะ อยู่ติดกับร้านขาย เครื่องดื่มนะคะ ดื่มน้ำ น้ำดื่ม ไม่ใช่ดื่มน้ำ น้ำดื่ม ร้านเบียร์นะคะ ข้างหน้าก็จะมีตู้จดหมายนะคะ อันนี้ก็เป็นโบรชัวร์ไว้ให้คนหยิบเดินผ่านไปผ่านมา คนเดินเล่นเยอะค่ะ เส้นทางนี้ก็ให้เขาหยิบเอาไปอ่านดูนะคะ จะได้รู้ราคา นะคะ แล้วก็เป็นการโฆษณาด้วยไปนะคะ ฮัลโหล อันนี้มีที่จอดรถให้ลูกค้าด้วยนะคะ ที่จอดรถให้ลูกค้า เห็นไหมคะ นั่น มีที่ให้ลูกค้าจอด4ที่ เราจอดเองข้างหลังอีกที่หนึ่งเป็น5ที่ นะคะ ก็มารีวิวให้ดู อันนี้ข้างหลังนี่ก็เป็นบ้านพักคนนะคะ เป็นสถานที่ขายเครื่องดื่มนะคะ หลังนี้จะมองไม่เห็นนะคะ แต่ส่วนตึกนี้นะคะ ตึกนี้ บ้านหลังนี้ต้องเรียกว่าบ้านหลังนี้เนาะ ก็อนาคตจะเป็น summer house สำหรับคนที่มาเที่ยวขี่จักรยานมาพักผ่อนที่นี่นะคะ เพราะว่าแถวนี้จะมีสถานที่แคมปิ้งตรงที่เขามี เหมือนทะเลสาบนะคะ Offrumer am See นะคะ จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ก็ น่ามาพักค่ะ บ้านทำใหม่ทั้งหลังเลย แล้วก็เป็น BB Hotel นะคะ ส่วนป้ายนี้อย่างที่บอกนะคะ ขายเครื่องดื่มค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นถนน เมนหลักเหมือนกันค่ะ จะขึ้นทางด่วน จะขึ้นถนน เร็วนะคะ บ้านนี้ที่นี่เขาเรียกถนนเร็ว นะคะแต่ไม่ใช่ถนนในหมู่บ้านนะคะ เร็วกว่านั้นนิดนึงขับได้ประมาณ100อะค่ะเต็มที่ นะคะพอขึ้นถนนเร็วกว่านั้นก็นะคะ ก็ขับได้120อีก คือขึ้นออโตบานก็ง่ายนะคะ ก็เพราะเหตุนี้ค่ะ ดิฉันถึงได้เลือกร้านนี้มาเป็นร้านเราแล้วก็พร้อมที่จะทำงานหลังจากที่โควิดอนุญาตให้เปิดนะคะ ถ้าโควิดไม่มีแล้ว เราก็จะอนุญาต เราก็จะทำการนวด ต่อไปนะคะ ชั่วโมงร้านนี้ก็อย่างต่ำก็ 50 ยูโรขึ้นไปนะคะ ชั่วโมงหนึ่งก็ 49 ยูโร ก็ไม่แพงค่ะ ปกติจะเรียก 59 แต่พอดีเป็นช่วงโควิด เลยต้องเบาๆไว้ก่อน เพราะว่าลูกค้าก็ไม่มีเงิน เราก็ไม่มีเงินเนาะ ก็เลยคิดว่าปล่อยไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวยังไงแล้วเราค่อยมาขยับขยายอีกทีหนึ่ง ไปเก็บทีเดียวแพงๆเลย คนตกงานก็เริ่มมีคนที่ รายได้น้อยก็มี เพราะว่าบางคนทำงานแค่ไม่เต็มร้อยนะคะ ช่วง Kurzarbeit นะคะ ก็คือเราต้องระมัดระวังด้วยเรื่องรายได้ของ ประชากรนะคะ แต่ถ้าหลังจากนั้นโควิดผ่านไปเราก็จะขึ้นมาเป็นชั่วโมงละ 60 ค่ะ 1 นาที 1 ยูโรนะคะ กะว่าจะให้ทำอย่างนั้นให้ได้นะคะ ข้างในสีสันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ วันหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวร้านข้างในให้ดูนะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็รู้สึกดีนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อยากให้ทุกคน ได้เห็นแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามแอดมินด้วยนะคะ ถ้าอยากรู้เรื่องความเป็นมาของประเทศเยอรมันแม้กระทั่งคนไทยแล้วก็วัฒนธรรมของคนที่นี่นะคะ แอดมินก็จะเอามาถ่ายทอดลงเรื่อยๆ นะคะ ประเพณีวัฒนธรรมนะคะ และชีวิตคนไทยในต่างแดน คนไทยที่อยู่ประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกจะได้เห็นกัน แอดมินจะเอามาถ่ายทอดให้ดูนะคะสำหรับวันนี้จบแค่นี้สวัสดีค่ะ